สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจในแวดวงการศึกษา รวมทั้งยังนำเสนอข้อมูล ข้อคิด และแรงบันดาลใจดีๆจากทั้งทางครู อาจารย์ รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษา ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศไทย ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์ สำหรับสัปดาห์นี้ เราจะนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นใดนั้น ติดตามรับชมครับ
เราต้องการยกระดับ รายได้ของจังหวัด เราต้องการยกรายได้ของอาชีพผ่านกระบวนการการศึกษาครับ เราไม่มีทางที่จะยกรายได้ของจังหวัด ถ้าหากว่าเราไม่ยกระดับการศึกษาทั้งจังหวัดครับ ท่านลองนึกดูสิครับ จะมีกระทรวงไหนที่เกี่ยวพันกับการยกระดับรายได้โดยตรงของทุกๆจังหวัด ไม่มีนะครับ ท่านอาจจะบอกว่าโอเค ถ้างั้นก็จังหวัดยโสธรงั้นก็ยกระดับรายได้ผ่านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำได้ไงครับ ทำไม่ได้ถ้าเผื่อคนไม่มีความพร้อมหรือว่าไม่มีความเตรียมความพร้อมในหลายๆเรื่อง วันนี้เห็นตัวอย่างชัดเจนครับ มาที่ภูเก็ตครับ เราบอกว่าเราอยากจะยกระดับอาชีพนะครับ วันนี้เรายกยกตัวอย่างเรื่องของ aviation นะครับ ซึ่งในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีหลายๆอาชีพเมื่อสักครู่ท่านรองผู้ว่าได้กล่าวไปแล้วว่าเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผูกพันกับการท่องเที่ยว ฉะนั้นถ้าหากเราจะยกระดับการท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวกับการศึกษาต้องเข้าใจไปในทางเดียวกัน และต้องยกระดับให้ได้ครับ ที่ผ่านมาบางทีเราอาจจะทำกันเข้มข้นแต่ยังไม่เข้มข้นพอเพียงครับ วันนี้เราต้องทำให้เข้มข้นมากกว่านั้นอีกนะครับ แล้วผมฝากทุกๆท่านครับที่อยู่ในจังหวัดภาคใต้เนี่ยผมคิดว่าภาคใต้เป็นจังหวัดที่มีโอกาสมากๆนะครับในอนาคตที่เราจะพัฒนาในหลายๆจังหวัด สิบสี่ จังหวัดของภาคใต้เนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยที่ยกโมเดลของภูเก็ตเนี่ยเป็นพื้นฐาน เราเห็นอะไรหลายๆอย่างที่ดีก็ทำอันไหนที่เราคิดว่ายังไม่เหมาะสมนะครับ เห็นใน จังหวัดที่มีเรื่องการท่องเที่ยวแล้วดูแลตัวเองไม่ดียกตัวอย่างเช่น อย่างผมผมไปที่เสม็ดมาเงี้ยโอ้โหมีโอกาสศักยภาพมาก แต่การบริหารจัดการเรื่องของเสียหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ดีนะครับ ฉะนั้นมันก็ทำให้เสียเสน่ห์ไปเหมือนกัน หรือว่าสมุยที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วจนสุดท้ายเสน่ห์ของสมุยก็หายไปบ้างนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าเราเราสามารถทำได้อีกเยอะในทุกๆจังหวัดภาคใต้นะครับ สตูลเป็นตัวอย่างที่เราก็สามารถ ยกระดับขึ้นมาได้ ทีนี้ถามว่าการศึกษา ท่านจะเห็นว่าผมพูดถึงเรื่องการศึกษายกกำลังสองคือการรวมกันคือสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยเราต้องยกกำลังขึ้นไปอีกท่านนายกพูดสองครั้งให้กระทรวงศึกษาท่านมาพูดที่สายสามัญนะครับแล้วก็ทางสายอาชีวะทั้งสองครั้งเนี่ยเมื่อเราอธิบายท่านฟังถึงแนวทางที่เราอยากจะเดินเนี่ย ท่านนายกพูดว่า งั้นยกกำลังสิบได้ไหมคือพูดง่ายเร็วกว่านี้ได้ไหมทำอะไรให้มันตูมตามกว่านี้หน่อยท่านพูดทั้งสองครั้งเพราะท่านให้ความหวังไว้กับการศึกษาครับหลายๆคนได้ฟังผมพูดในหลายๆเวทีก็อาจจะเบื่อไปแล้วในวิธีการพูดแต่ผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นอะไรหลายๆอย่างแต่เรายังไม่สามารถ เตรียมความพร้อมให้เด็กๆของเราได้นะครับเมื่อสักครู่ที่ได้ไปที่เกาะนาคาเนี่ย ได้มีโอกาสพูดคุยกับเด็กชั้นป ห้า ป หก อาชีพที่เขาอยากจะเป็นนะครับเชฟกัปตันเรือทำงานในโรงแรมช่างเครื่องยนต์ทหารมีอันไหนที่เกี่ยวกับสายสามัญบ้างครับไม่มีครับทุกคนมุ่งเข้าสู่สายอาชีพและผมก็พูดเคยพูดไว้แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในการสร้างสายอาชีพระดับโลก ขอซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามีความชื่นชมระบบสาธารณสุขการแพทย์ของเราว่าวันนี้อยู่ลำดับต้นๆและผมยืนยันว่าวันนี้เราอยู่ลำดับต้นๆของโลกบุคลากรที่อยู่ในกระบวนการสาธารณสุขหรือการแพทย์เนี่ยมาจากระบบการศึกษาไทยเกือบทั้งสิ้นนะครับหมอพยาบาลจะเป็นคนขับรถ ambulance หรืออะไรก็แล้วแต่ช่างเทคนิคช่าง emergency เขาไม่ได้จบเมืองนอกครับเขาจบจากโรงเรียนในไทยเกือบทั้งสิ้นหมออาจจะมีไปเรียนเมืองนอกบ้างสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเรามีศักยภาพในการที่เราจะผลักดันหรือว่าทำให้สายอาชีพอาชีพหนึ่งเนี่ยเป็นระดับต้นๆของโลกครับทำไมเราไม่ทำกับสายอื่นๆครับเราอยู่ในกระบวนการเนี่ยเรารู้ว่าคนไทยเนี่ยมีความสามารถไม่แพ้ชาติอื่นๆครับ แต่เราขาดความพร้อมในบางเรื่อง ภาษาเนี่ยแน่นอนเป็นอันนึงความกล้าเป็นอันที่สองนะครับความ กล้าหาญในการตัดสินใจกล้าแสดงออกแต่กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจากกระบวนการการศึกษานะครับซึ่งทางทางสพฐเองก็ต้องค่อยๆ ปรับขึ้นมาทั้งปฐมวัยทั้งประถมศึกษาให้เขามีความ กล้าในการที่จะแสดงออกมีความมั่นใจในตัวเองในการทำอะไรหลายๆอย่าง แต่เราต้องทำตรงนั้นให้ได้ครับถ้าเราไม่สร้างความแข็งแรงหรือว่าพื้นฐานทางด้านจิตใจของนักเรียนให้เพียงพอเนี่ย ถึงเวลาเขาจะสู้หรือว่าแข่งขันในเวทีโลกไม่ได้วันนี้ เรามีความจำเป็นต้องแข่งขันในเวทีโลกครับ เพราะทั่วทั้งโลกเนี่ยประสบปัญหาเดียวกันหมด ปัญหาจากโรคระบาดนี้ นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้จะมีอีกกี่โรคนะครับ ปัญหาที่มีสงครามต่อสู้กันระหว่างยักษ์ใหญ่ นะเดี๋ยววันอังคารนี้ก็รู้ว่า ยักษ์อเมริกาจะเกิดอะไรขึ้นกับกับตัวเขานะครับ มันก็จะเป็น ภาวะที่ต้องแข่งขันกันเยอะมาก ทั่วทั้งโลก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูจุดแข็งของเราครับ เอาแค่ภูเก็ตเนี่ยเมื่อกี้ ท่านพูดถึงเรื่อง tourism ท่านพูดถึง aviation ท่านพูดถึงเรื่อง hospitality service hospitality ก็คือการโรงแรมแล้วก็ service ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการจัดการต่างๆ จะเป็นไมซ์จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกี่ยวกับการใช้ภาษา เกือบทั้งสิ้นนะครับ Aviation อาจจะมีเทคนิคแต่เทคนิคมันก็เป็นภาษาครับผมยังไม่เห็นเครื่องบินอันไหนเลยครับที่มีป้ายแล้วเขียนเป็นภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษทั้งสิ้น นะครับความเข้าใจ ที่พูดกับ Head Engineer หรือว่าช่างหรือว่ากระบวนการต่างๆแล้วในอนาคตเนี่ยเรากำลังจะบอกว่า เมื่อสักครู่อยากอยากจะให้คนมาเที่ยวภูเก็ต ปีนี้สิบสี่ล้านคนเนี่ยประเทศไทยทั้งประเทศสี่สิบล้านคน เราพูดถึงตัวเลขหกสิบล้านคนในอีกอนาคตอันใกล้ แปลว่าอะไรครับเครื่องบินต้องมาลงที่นี่กันแบบ เต็มไปหมดนะครับ แล้วเรามีความพร้อมในการที่จะซ่อมเครื่องบินไหม ผมไม่แน่ใจครับผมหวังว่าในการที่เราได้ certificate ก็จะยกระดับขึ้นไปนะครับทำไมเราถึงต้องรอจนถึงก็ไม่ทราบเดี๋ยวต้องถามอาชีวะว่าทำไมเราถึงรอถึงปีนี้ถึงจะได้ certificate นี้จริงๆการบินพลเรือนเขาก็พร้อมที่จะให้เราอยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้ขับเคลื่อนไปใน standard หรือว่า international standard ที่ควรจะเป็น ตอนนี้วันวันนี้เราทุกคนต้องกลับมาครับกลับมายกระดับการศึกษาจริงๆแล้วต้องเปลี่ยนนะครับ เมื่อสักครู่ได้มีโอกาสแวะดูโรงเรียน นะครับในระหว่างทางมา ซึ่งไม่ได้อยู่ในตารางที่ที่ที่จะเข้าไปดูนะครับ แต่พอเข้าไปดูแล้วเนี่ย ถามว่าโรงเรียน ประถมเมื่อสักครู่ที่ได้ดูในภูเก็ตเนี่ย มีความแตกต่างจากโรงเรียน ที่ อยู่ที่มหาสารคามไหม อยู่ที่กาฬสินธุ์ไหมอยู่ที่ยโสธรไหมอยู่ที่เชียงรายไหม ไม่มีครับ เราสอนเหมือนเดิมเหมือนกันทุกอย่าง ระบบโรงเรียนระบบการจัดการนะครับอุปกรณ์อะไรต่างๆเหมือนกันหมด ดีไม่ดีอาจจะแย่กว่าไปบางโรงเรียนที่อยู่ใน จังหวัดที่ไม่ได้เป็นจังหวัดท่องเที่ยวด้วย แล้วคนเหล่านี้เนี่ยน้องๆเหล่านี้ที่เรียนอยู่เนี่ย เรากำลังจะบอกว่า อยากให้มาอยู่ทำงานในจังหวัดที่ เรียกว่า เอารายได้ขึ้นมามากที่สุดของหนึ่งของประเทศ เราไม่ได้สร้างฐานให้แข็งแรงให้เขาครับ แต่ไม่เป็นไรครับที่ผมพูดวันนี้เนี่ยหรือเราพูดกันตรงนี้เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้ท่านทราบว่า ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องผลักดันอย่างจริงจังในแนวทาง แล้วมันก็กลับมาผูกกับเรื่องที่ผมพูดไว้ในหลายๆเวทีครับว่า สุดท้ายเราต้องควบรวมโรงเรียนเพื่อให้มีประสิทธิภาพให้ได้ โรงเรียนไหนที่ไม่มีการควบรวม stand alone อย่างเมื่อสักครู่ที่ไปเห็นที่เกาะนาคาเนี่ยเราต้องสร้างความแข็งแกร่งให้เขาเพื่อเขาจะสามารถสร้างจำนวนเด็กที่มีให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ แต่วันนี้ถ้าเราปล่อยไปตามสภาพที่เป็นเนี่ย เรากำลังทิ้งเด็กล้านคนที่อยู่โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย ไว้ข้างหลังครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เมื่อสักครู่มีโรงเรียนหนึ่งที่พอเข้าไป เห็นโอเคมีโดมมีอะไรนะ indoor play มีที่สนามมีพื้นที่อยู่สิบเอ็ดไร่ ถัดออกไปอีกโรงเรียนหนึ่ง นะครับมีนักเรียนอยู่สองร้อยคน นะครับก็มีที่อยู่พอสมควรเก้าไร่ นะแต่สภาพตึกเนี่ยแย่แล้ว นะดูแล้วเขาบอกผอ.บอกว่าลมพัดมาแล้วก็จะ อะไรหลังคาก็จะหลุดปลิวอะไรก็แล้วแต่ สองโรงเรียนนี้รวมกันนักเรียนน่าจะประมาณสัก ถ้ารวมกันนะครับสี่ร้อยคน ไม่ได้หนักหนาครับสิบเอ็ดไร่นี่เขาสามารถทำได้ในพื้นผมก็ดูว่าโอเครื้อตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้หรือสามตึกนี่ก็ได้ที่ว่างที่สามารถเอาโรงเรียนเอาตึกเข้าไปใส่ได้มันมีเสน่ห์ของมันในโรงเรียนนั้นมีเสน่ห์ของมันเองฉะนั้นสามารถสร้างตึกให้มันเป็นบริบทของเขาเองได้เพื่อจะได้แรงจูงใจเด็กกลุ่มหนึ่งที่จะย้ายมาเนี่ยเขาก็จะบอกโอเคอยากย้ายมาโรงเรียนนี้สนามก็มี indoor ก็มีไอ้ตึกสวยห้องคอมพิวเตอร์ก็มีเต็มหมดความพร้อมทุกอย่างมีหมดผู้ปกครองไม่มีใครคนไหนหรอกครับที่เห็นสถานที่ดีๆแล้วจะบอกว่าเอ้ยงั้นฉันอยากอยู่โรงเรียนหน้าบ้าน อย่างเดียวฉะนั้นตรงนี้ มันก็คือต้องการเตรียมความพร้อมครับส่วนโรงเรียนที่เมื่อกี้ที่ที่ผมบอกว่าจะมาควบรวมเนี่ย ผมมองแล้วบอกว่า ทำเป็นบ้านพักครูก็ได้ บ้านพักข้าราชการก็ได้ ทำเป็น ถ้ามีครูต่างประเทศเมื่อกี้จะบอกเราภูเก็ตต้องมีครูจีนครูอังกฤษครูญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็มาอยู่ได้ครับเขาก็อยู่เพราะมันก็ไม่ไกลโรงเรียนมากมันก็สองกิโล มันก็กลายเป็น community community หนึ่งแต่ ถ้าหากเราเอาภาพรวมทั้งหมดมาแล้วเราบอกว่าเรากำลังบุกอาชีวะที่ภูเก็ตเนี่ยเราก็ต้องวางฐานเด็กเหล่านั้นครับ ไม่ใช่ว่าสพฐวางเข้าไปแล้วก็เอามีตึกอย่างเดียวแล้วก็สอนแบบเดิมเหมือนเดิมไม่ได้ ท่านอาจจะต้องเตรียมว่า aviation เนี่ยที่ท่านพูดถึงเรื่องช่างเนี่ย hospitality ที่ท่านพูดถึงเนี่ยมันต้องภาษาอังกฤษเนี่ย ท่านอัดไปตั้งแต่ อนุบาลป หนึ่งป สองป สามได้ไหมอะไรที่มันเกี่ยวกับ tourism tourism เดี๋ยวนี้มันมันเกี่ยวมันเป็นเทคโนโลยีหมดนะครับมันเราเวลาจองโรงโรงแรมก็ใช้เทคโนโลยี เด็กพวกนี้ต้องสัมผัสมากขึ้นครับ เขาต้องสัมผัสมากกว่าจังหวัดอื่นๆ เพราะอันนี้มันโดยมันเป็นการวางฐานโดยตรง แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าจังหวัดอื่นๆไม่ทำนะครับ ก็ต้องก็ต้องทำเหมือนกัน แต่ผมกำลังเอาโจทย์ทั้งหมดเนี่ยของกระทรวงศึกษามารวมกัน เพื่อเป็นการวางรากฐาน และเราต้องกล้าทำถ้าเราไม่กล้ายกระดับการศึกษาตอนนี้เนี่ย ในช่วงที่ ทั่วทั้งโลกเนี่ยกำลังมึนอยู่ ว่าเฮ้ยจะไปทางไหนดีวะ เรากลับมาตั้งหลักครับ เรามาวางฐานของเราใหม่ วางให้มันดี นะครับ และนำเสนอท่านนายกเสนอคณะรัฐมนตรี ทีเดียว ว่าถ้าเราทำทั้งประเทศพร้อมๆกัน ทำทั้งจังหวัดภาคใต้พร้อมๆกันเอาถ้าทำทั้งทั้งประเทศยังทำไม่ได้ ภาคใต้พร้อมๆกันเนี่ย เราจะยกระดับ การศึกษาของภาคใต้ เราจะทำกันยังไง ค่าใช้จ่ายคือเท่าไหร่ ถ้าได้ทั้งทั้งประเทศดีครับ ถ้าไม่ได้เอาภาคใต้ก่อนได้ไหม เรามารู้ว่าถ้าต้องควบรวมกี่โรงเรียน ต้องทำให้โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนแม่เหล็กเนี่ย กี่โรงเรียน ต้องมีครูฝรั่งมาสอนเนี่ย สำหรับภาคใต้เนี่ย กี่หมื่นคน หรือครูเอกภาษาอังกฤษที่กำลังต้องผลิตออกมาเนี่ย ที่มีความพร้อมเพื่อให้เด็กมีความกล้าในการพูดภาษาอังกฤษ เมื่อสักครู่มีการพูดถึงตัวโทอีก สี่ร้อยห้าสิบ ฟังดูดีครับ แต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยพูดได้จริงหรือเปล่า ปัญหาวันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคะแนนที่ได้ครับ มันเกี่ยวกับการสื่อสารจริง วันนี้เด็กของเราสื่อสารได้ไม่จริงครับ พูดไม่ได้ ไม่กล้าพูด จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้ว แต่ที่ผ่านมาเป็นยังไงไม่ไม่สนใจเลยครับ เราสนใจว่าถ้าเราเดินไปข้างหน้าเนี่ย เราจะทำได้ยังไง นะครับ ก็อยาก ฝากทุกท่านที่อยู่ในในห้องนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาทั้งหมด ทวิภาคีผมเห็นด้วยครับ ต้องดึงมาเลย แต่อย่าดึงมาแบบ ซี เอส อาร์ เพื่อโอเค เราจับกับบริษัทนี้แล้วก็จบ ซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่า พูดง่ายๆต้องบีบเค้นออกมาครับ ให้ได้ การบินไทยขอโทษนะครับ ต้องบีบมามากกว่านี้ครับ บีบการบินไทยมากกว่านี้ เครื่องบิน หกแห่งเนี่ย มียังฮะ มียังที่ที่ทำจริงเข้าไปดูจริง นั่งในห้องจริง เอาเครื่องบินไปจอดจริงเนี่ยถึงขนาดนั้นอ่ะผมอันนี้เวอร์ไปหน่อย แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ ผมไปดูมาแล้วครับที่สัตหีบครับ ถือว่าเป็นระดับต้นๆของอะไรนะ Aviation Center แต่สิ่งที่ผมเห็นกับความคาดหวังของผมที่เรากำลังยกระดับ Aviation Center ต่างกันร้อยกับสิบครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ผมไม่ได้ว่าอะไร แต่ผมกำลังจะบอกว่า ความคาดหวังมันเหมือนมันมันไม่เหมือนกันครับ สิ่งที่ผมคาดหวังไว้สำหรับสัตหีบเพราะสัตหีบเนี่ย กำลังโอ้โหยกระดับอู่ตะเภากำลังจะสร้าง maintenance center แต่ถ้าเผื่อเราเรียนแค่ สิ่งที่ผมเห็นในวิทยาลัยสัตหีบเนี่ย อีก ยี่สิบ ปีก็ตามไม่ทันครับ อุปกรณ์ของเครื่องบินต่างๆที่มีผมว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นสภาพอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าอ๋อมันต้องชำรุดแล้วถึงจะเอามาเรียนได้ มันเริ่มต้นมันก็ไม่ได้แล้วครับ เราต้องเอาเครื่องบินจริงมาครับเท่าไหร่ครับ อันนี้มาเครื่องยนต์จริงๆมีเครื่องบนมีอยู่สามชนิดครับ จี อี Pratt Whitney Rolls-Royce สามอันเนี้ยอยู่อยู่ในทุก อันนี้ทุกผมไม่รู้นะผมอันนี้ผมอาจจะเวอร์ไปเวลาผมผมคิดผมพูด แต่ผมมองว่าถ้ามันเป็นสามยี่ห้อนี้เนี่ยเด็กของเรามีความคุ้นเคยทั้งสามยี่ห้อนี้ไหม นะเพราะการบินไทยมีเครื่องยนต์ทั้งสามยี่ห้อเหมือนกันใช่ไหม เราไม่ได้มีเราไม่ได้แบบ Emirates นะครับเขาเลือก Airbus ก็เดิน Airbus ไปสายเดียวนี่เขาก็เดินเราก็เดินมีตรงนี้ฉะนั้นเราต้องซ่อมเป็นและถ้าเราบอกว่าเราต้องการเป็นศูนย์ท่องเที่ยวเนี่ย เครื่องบินมันมาทุกรูปแบบอยู่แล้วครับ ทำไมอยากให้เขาไปจอดเกาหลีครับให้เขามาจอดไทยครับแต่เด็กเราพร้อมอย่างเมื่อกี้ตัวเลขที่ท่านพูดถึงมีผมเห็นอะไรนะ เอวิชั่นท่านเตรียมไว้ ตอนนี้ท่านมีอยู่ในระบบสองร้อยยี่สิบแต่ความต้องการเมื่อกี้ผมเห็นหมื่นหนึ่งฮะแล้วเมื่อไหร่มันจะวิ่งไปถึง เปิดเลยแต่ถ้าเปิดเปิดเนี่ย อาชีวะท่านก็ต้องกล้าครับอาชีวะท่านต้องกล้าที่จะตัดบางสาขาที่มันไม่ผสมผสานหรือมันไม่ไม่มันไม่ตรงกับท่าน แต่ผมเข้าใจท่านอยากมีนักเรียน แล้วก็อ๋อถ้างั้นอยากมีรายหัวผมถามว่าถ้าเผื่อท่านมีนักเรียน สามพัน คนนะครับรายหัวรวมแล้วเท่ากับไม่รู้เท่าไหร่สมมติว่าสิบล้านนะแล้วถ้ามีนักเรียน สองพัน คนแล้วท่านได้สิบล้านท่านเอาไหมครับทุกคนเอาอยู่แล้ว ก็คุยกับท่านเลขาสิครับบอกท่านเลขาให้ปีที่แล้วผมเป็นอย่างนี้ฮะอย่างน้อยผมไม่ได้เท่านี้ แต่ลดลงลดนักเรียนลงมาครับโฟกัสครับเราโฟกัสในสิ่งที่เรานะมันยากครับแต่ท่านต้องคุยกันในจังหวัดท่านต้องคุยกันนะครับผมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นผมไปมาที่สมุทรสงครามวิทยาลัยสารพัดช่างนักเรียนสามร้อยคนไปดูแล้ว มีแต่มีแต่ตึกที่น่าสนใจ แต่ข้างในเนี่ยกระบวนการเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆไม่มีเพราะว่าสอนหลักสูตรระยะสั้นไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรครับอันนี้ก็ช่วยพี่น้องประชาชน มีหลักสูตรซ่อมเครื่องยนต์ ขับไปอีกไม่ถึงห้าร้อยเมตรวิทยาลัยเทคนิคมีหลักสูตรซ่อมเครื่องยนต์เหมือนกันโอ้โหโรง ซ่อมเครื่องยนต์ใหญ่เลยผมถามว่าทำไมสองอันนี้ไม่มารวมกันเขาบอกเออไม่พอแล้วไม่พอแล้วเพราะว่าไอ้ที่เทคนิคซ่อมเครื่องยนต์เนี่ย เต็มผมก็นั่งคิดแหมเอาไปอีกสักร้อยคนไม่ได้เหรอแต่ถ้าเอาร้อยคนออกไปครับมหาลัยเทคนิคที่สมุทรสงครามตัดอะไรครับท่านตัดเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือเอาคอมพิวเตอร์ย้ายไปอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งมันอยู่ห้าร้อยเมตรเองสารพัดช่างนั้นแทนที่จะเป็นสารพัดช่างก็เปลี่ยนเป็น Digital College ครับ อัดเข้าไปเลยครับอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยใส่ไปอยู่โรงเรียนสารพัดช่างนั้นน่ะคนแก่ผู้สูงอายุมาก็มาเรียนได้เหมือนกันไอ้คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อะไรได้เปลี่ยนชื่อเลยไม่ต้องเปลี่ยนเป็นสารพัดช่างเป็น Digital College ชื่อมันจะได้น่าสนใจนะแล้วข้างในตึกต่างๆที่มีโครงสร้างทุกอย่างดีอยู่แล้วเดินสายเดินเครื่องเอาอุปกรณ์ลงไปเอาคอมพิวเตอร์ลงไป ผมว่าฟรีได้ประมาณนักเรียนได้ประมาณสักห้าร้อยคน จาก Technical College เพราะ Technical College มันเกี่ยวกับเรื่องของสมุทรสงครามคันแม่พิมพ์เป็นอะไรต่างๆของเขานะฮะ ซึ่งอุปกรณ์ดีมาก ฉะนั้นเราต้องไม่เป๋ในเรื่องนี้ครับ ท่านต้องมานั่งดูความเฮ้ยจุดแข็งของเราคืออะไรนะแล้วใส่งบประมาณเข้าไปแบบ block grant ครับ ไม่ใช่ค่าหัวครับ อะไรที่มันจำเป็น เมื่อกี้ที่โรงเรียนที่เกาะนาคาเนี่ย ผมไปดูแล้ว ผมว่าในอนาคตวันนี้มีมีนักเรียน สามสิบเจ็ด นะครับ เขา stand alone ยังไงเขาก็รวมกับใครไม่ได้ ในอนาคตเนี่ยเมื่อท่องเที่ยวกลับมา เมื่อเกาะนั้นเนี่ยเริ่มเต็มที่ในเรื่องของรีสอร์ทต่างๆเนี่ยจะมีคนมาทำงานอยู่ที่นั่นเยอะ เด็กจะเยอะขึ้น ผมตั้งเป้าว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็ทำโรงเรียนนั้นพร้อมสำหรับนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ มีครูพร้อมจะสอนควบชั้นหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตึกก็ต้องเปลี่ยนครับ เพราะวันนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง มีอยู่ สาม ห้อง สอนอยู่ เก้า ชั้นเรียน อนุบาลจนถึง มีอยู่สี่ สี่ สี่ห้อง อนุบาลถึงป หก สอนไงฮะ สอนรวมกัน ผมยังนึกภาพไม่ออกว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยจะออกมาแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหน โตขึ้นเขาจะไปเป็นอะไรนะครับ แต่ก็โอเค อาจารย์เขาเก่งผอเขาเก่ง แต่ว่าทำตรงนั้นเนี่ยให้มันดีใน stand alone ของมันเอง ซึ่งอันนี้ไม่ใช่งบประมาณ ถ้ารองบประมาณทั่วๆไปอะครับ ปีละสองแสน สองแสน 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 มันไม่เกิดครับ ต่อให้เก็บไว้ใส่ในธนาคารยังรวมกันยังสร้างไม่ได้เลย และที่นั่นต้องสร้างหอพักครูครับ บ้านพักครู แต่เก๋ๆนะไม่ใช่แบบเอาตึกขึ้นไป ทำลายทัศนียภาพของเขา เพื่อครูที่ได้มีความจูงใจที่จะอยู่นะครับ เราทิ้งใครไม่ไม่ได้ ฉะนั้นในแนวคิดตรงนี้เนี่ยผมฝากทุกท่านเลยครับว่าท่านต้องกล้าคิด และระยะเวลาเนี่ยผมคิดว่าทางท่านเลขาทั้งสองท่านเนี่ยได้ให้ข้อมูลไปบ้างแล้วนะครับ ว่าภายในอีกเดือนสองเดือนเนี่ยภาพมันต้องเห็นนะครับ ทั้งจังหวัดเนี่ยท่านต้องเริ่มเห็นแล้วนะครับ ว่าเราจะแบ่งไปเป็นยังไงบ้าง เราไม่เดินอย่างนี้นะครับ เรายกระดับการศึกษาของจังหวัดไม่ได้ครับ เพราะเงินมันก็จะสเปะสปะ ถ้าโรงเรียน สามหมื่น โรงเรียนทั่วประเทศไทยต้องการครูต่างชาติหมด เราก็ใส่เข้าไปไม่คุ้มค่าครับ แต่ถ้ารวมโรงเรียนแล้วเนี่ยเหลือสักหมื่นคนครูต่างชาติ ทั้งอังกฤษด้วยจีนด้วย คราวนี้เริ่มคุ้มค่าแล้วครับ เพราะเขามาเขาสอนได้หลายๆชั้น เครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งชุดพอลงโรงเรียนหนึ่งมันใช้ได้เต็มที่เพราะเด็กมาตลอดเวลา สนามเด็กผลัดกันใช้อะไรต่างๆ มันเป็นการลงทุนทั้งหมดที่คุ้มค่า คุณภาพชีวิตเด็กก็จะดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นท่านท่านถอยออกมาจากค่าหัวอย่างเดียวครับ ค่าหัวอย่างเดียวผมยอมรับมันเป็นมันเป็นองค์ประกอบอันนึง แต่พวกพวกผมก็ตะเอาไว้ ผมก็ตะเอาไว้อยู่ดีว่าท่านทำอะไรยังไง แล้วหลักสูตรครับ เมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ในสไลด์อันนึงอ่ะมีเรียนวิชาต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ การโรงแรมเจ็ดร้อยคนนะแต่ท่านมีการบัญชีท่านมีเด็กเรียนต้องสี่ร้อยห้าสิบคนใช่ไหมเรียนเรียนทำไมการบัญชีวันนี้การบัญชีไม่เกิน สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ย obsolete แน่นอนเพราะคอมพิวเตอร์มันเข้ามาแทนได้หมดแต่สามารถท่านเปลี่ยนไปเป็นอะไร business statistics หรือว่าสถิติที่เกี่ยวกับธุรกิจเรื่องการวิเคราะห์ data อะไรต่างๆเนี่ยแต่ท่านหาครูไม่ได้ครับเมื่อสักครู่มีท่านท่านบอกแล้วครับว่าปัญหาของท่านอันหนึ่งคือครูต้องปลดล็อกครับท่านสอนวิชาที่มันยากๆเช่น aviation เนี่ยและท่านบอกเออโอเคมามามาเงินเดือน หมื่นแปดพัน ไม่มีใครเข้ามาหรอกครับมาก็ได้คนที่ไม่ได้ตรงความต้องการของเราท่านต้องมีข้อยกเว้นแล้วถ้าเกิดคนด่าบอกว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่ได้ค่าเงินเดือนเท่านั้นคุณก็ไปเรียนนี่ครับคุณไปเรียน aviation มาแล้วเดี๋ยวจะให้คุณเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาสิเราถึงจะให้แต่ท่านต้องตอบโจทย์ครับแต่ท่านท่านต้องบอกว่าเฮ้ยฉันทำเรื่องของ business computing แล้วต้องได้เงินเดือนเท่ากับ aviation มันมันบังเอิญมันไม่ได้ตอนนี้นะมันยังไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิด business computing แล้วกลายไปเป็นอะไรที่สอน advanced เกี่ยวกับเทคโนโลยีอาจจะได้บางเรื่องบางวิชาบาง บาง อาชีพเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ต้องสร้างความแตกต่าง วันนี้ผมมั่นใจว่าทางออกของการบินไทยยังไม่ชัดเมื่อเห็นภาพชัดๆอีกนิดนึงเนี่ยผมว่าต้องมีบุคลากรที่ เราสามารถนำมาผสมผสานกับอาชีวะได้ก็คุยกับเขาไว้ก่อนก็ขอท่านถ้าท่านมองดูตัวท่านคิดท่านจิ้มคนไว้ก่อนว่านี้น่าจะมา เพิ่มศักยภาพของเราได้อะไรในส่วนต่างๆเนี่ยก็ต้องมานั่งดูกันว่าทำยังไงก็หาวิธีดึงดูดมาเพราะว่าเรื่องนี้เป็นการวางรากฐานของของประเทศ ในพื้นฐานอาชีพที่สำคัญสำคัญครับเรายกระดับได้แน่ผมมั่นใจครับเรื่องการศึกษาเนี่ยผมยังมั่นใจว่าเราแก้ได้ภายในประเทศของเราเองครับแต่เราต้องโฟกัสให้ชัดจริงๆและต้องร่วมกันทำนะครับวันนี้ศึกษาธิการภาคอยู่ที่นี่ศึกษาธิการจังหวัดอยู่ที่นี่เนี่ยถ้าท่าน ทุกคนที่เกี่ยวข้องอยู่กับจังหวัดต่างๆเนี่ยท่านเลขาสั่งไปเนี่ยเราต้องเห็นแล้วนะครับถ้าแผนออกมาแล้วมันไม่ชัดเนี่ย มันแปลว่า เราพูดยังไม่เข้าใจกันนะครับเดี๋ยวผมจะมีโอกาสผมจะยกตัวอย่างไม่ใช่ที่นี่แต่ว่าเวลาพูดกับคนที่ทำแผนจริงๆท่านจะได้เห็นครับสมุทรสงครามเนี่ยผมเพิ่งไปมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยโรงเรียนประถมเนี่ยผมควบหนึ่งต่อห้านะฮะเพราะทุกโรงเรียนไม่มีขับมาเกินห้า กิโล ผมควบหนึ่งต่อห้าเลยนะครับแต่เหตุผลอะไรครับเพราะว่าในห้าโรงเรียนที่ควบเนี่ยสี่โรงเรียนเป็นโรงเรียน โรงเรียนที่อยู่กับวัด มีนักเรียนอยู่หกสิบกว่าคน มากสุดร้อยคน ไม่มีทางเลยครับ ไม่มีทางที่เขาจะสามารถ รับการศึกษาพื้นฐานได้อย่างเต็มที่เพราะมันไม่มีสนามก็ไม่มี มีมีลานวัดไปเล่นแต่มันไม่ไม่ใช่ครับ ฉะนั้นตรงนี้ต้องทำให้ได้ครับแล้วต้องกล้าทำ เมื่อกี้ลูกโรงเรียนที่ผมถามมาผมถามพื้นที่เท่าไหร่พื้นที่นี้เท่าไหร่พื้นที่โรงเรียนนี้เท่าไหร่พื้นที่โรงเรียนเท่าไหร่ มากสุดเมื่อกี้ที่เห็นมาเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปดู โรงเรียนบาง บางพาราบ้านพารา มีสิบหกไร่แต่ผมยังไม่เห็นว่าสิบหกไร่ไปเป็นคลองหรือเปล่าแต่ว่า สิบหกไร่เนี่ยโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนเขาทำได้ครับ โรงเรียนดีๆในกรุงเทพที่เขาทำเนี่ยโชสเบอรี่น่าจะอยู่ไม่ถึงสิบไร่ด้วยซ้ำ แล้วก็มีนักเรียน สามพัน คน แต่ที่พูดตรงนี้ก็คือฝากให้ทุกท่านครับ มาประกบกัน ในทุกๆแท่ง ทุกๆสายสายสามัญสายอาชีวะ โดยที่เราต้องยอมรับว่า เราต้องเน้นไปที่อาชีวะหลบไม่ได้ครับ อาชีวะจะเป็นช่างโมช่างอะไรก็แล้วแต่ เพราะถึงเวลาจริงๆต่อให้วันนี้คนตกงานแล้วโอเคงั้นเอาที่จบปริญญาตรีมาก่อนมาทำก่อนมาทำเป็นช่างโม สุดท้ายเขาก็ไม่อยู่ครับ เพราะพื้นฐานจิตใจเขาไม่ได้ชอบแต่วันนี้ถ้าเราเบนเข็มให้เด็กมาชอบเนี่ยสพทไม่ใช่สามัญอย่างเดียวก็ต้องสอนให้เขา จัดอุปกรณ์จับวัสดุที่เกี่ยวกับช่างด้วยผมแล้วผมคิดว่าเด็กส่วนใหญ่เขาจะชอบ
นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยภายหลังการประชุมผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการว่า ได้หารือถึงแผนการดำเนินงานการยกระดับรายได้จังหวัดด้วยการศึกษา ซึ่งหลังจากลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในหลายโรงเรียนในหลายจังหวัดพบว่า มีหลายเหตุผลว่าเพราะอะไรต้องเดินหน้านโยบายการควบรวมโรงเรียนที่เกิดขึ้น ทั้งนี้จะใช้จังหวัดภูเก็ตเป็นโมเดลในการขับเคลื่อนนำร่องเรื่องนี้ โดยทุกคนจะเห็นภาพการดำเนินงานดังกล่าว ว่ามีวิธีคิดอย่างไรในเรื่องนี้ และทำไมต้องยอมเสียพื้นที่บางส่วนในการบริหารจัดการการควบรวมโรงเรียนที่เกิดขึ้น แม้ว่าโรงเรียนเหล่านั้นอาจมีสภาพการเรียนที่เหมาะสม ซึ่งเร็วๆนี้ตนจะหารือกับผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ให้ทุกคนลงพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ต เพื่อวางแผนโมเดลการควบรวมโรงเรียนทันที การสร้างโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพให้แก่ชุมชน ต้องผ่านกระบวนการการบริหารระดับจังหวัดใน สาม มิติ คือ หนึ่ง จังหวัดนั้นๆต้องมีโรงเรียนคุณภาพของชุมชนอย่างแท้จริง จากการสร้างที่เกิดขึ้น หรือการปรับปรุงโรงเรียนที่มีอยู่แล้ว ด้วยการเติมงบประมาณ ปรับปรุงอาคาร บุคลากรของโรงเรียนก็มีปัจจัย พร้อมด้วยศักยภาพตามบริบทของชุมชน สอง การสร้างโรงเรียนมัธยมสี่มุมเมือง มุ่งเน้นกระจายคุณภาพในกลุ่มโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูง และ สาม โรงเรียนที่ไม่สามารถควบรวมได้ แต่จะทำให้โรงเรียนเหล่านั้นคงอยู่ได้อย่างมีคุณภาพ คุณหญิงกัลยาโสภณพานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการประชุมหารือกับองค์กรยูนิเซฟประเทศไทย และสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ ณ กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีผู้อำนวยการระดับภูมิภาคของสหภาพโทรคมนาคมแห่งประเทศ และผู้แทนประสานงานแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยเข้าร่วมประชุม ซึ่งในที่ประชุมได้หารือถึงการขับเคลื่อนโครงงานวิจัย เรื่องความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงระบบสารสนเทศในการศึกษา ตลอดจนพิจารณารูปแบบกิจกรรม เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะ และความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการยกระดับอุปกรณ์การเชื่อมโยง การรับสาร ฮาร์ดแวร์ ด้านเนื้อหา ซอฟต์แวร์ และการพัฒนาความสามารถของบุคลากรที่ใช้เครื่องมือดิจิทัล หรือ Peopleware โดยจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินการ ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนของกระทรวงศึกษาธิการ และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และกำหนดแผนการดำเนินงานร่วมกันต่อไป ทั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เน้นย้ำให้ผู้ปฏิบัติงาน พิจารณาถึงกำหนดแนวทางการดำเนินงานที่รวดเร็ว ชัดเจน และบูรณาการ เพื่อให้มั่นใจว่าคนไทยจะได้ยกระดับทักษะความเข้าใจ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งในการดำรงชีวิตและการพัฒนาประเทศต่อไป นายอัมพรพินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวถึงแผนการรับนักเรียน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐว่า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมของกปทยืนยันกรอบแนวทางการรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ไว้ที่ห้องละ สี่สิบ คน โดยให้ยืดหยุ่นได้ในกรณีที่มีความจำเป็นพิเศษ ได้ไม่เกินร้อยละสิบ หรือไม่เกินห้องละ สี่สิบสี่ คน จากนั้นในปีถัดไปให้ลดจำนวนนักเรียนลง และภายใน สาม ปีให้เหลือห้องละ สี่สิบ คนเท่านั้น โดยขณะนี้รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้เรียนสายอาชีพมากยิ่งขึ้น ดังนั้น สพฐพร้อมที่จะส่งเสริมให้นักเรียนเรียนสายอาชีพอยู่แล้ว เพราะอาชีพคือที่มาของรายได้ ซึ่งเด็กที่มีรายได้มีงานทำก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ซึ่งทางสพฐจะพยายามทำหลายมิติ เช่น ลดจำนวนนักเรียนลง เพื่อลดขนาดโรงเรียน ไม่ต้องยึดเด็กไว้กับขนาดของโรงเรียน ขณะเดียวกันก็ได้ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในการหาวิธีการทำงานร่วมกัน เช่น การเปิดให้อาชีวศึกษา มาจัดการเรียนการสอนวิชาชีพในห้องเรียนสายอาชีพ ในโรงเรียนขยายโอกาสให้มากขึ้น
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ